สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สี่ ที่ข้าพเจ้า Sirinthip L.342 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแก่แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคันชตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรัตตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวนคหาเนเคหวัทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชรธรวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเตโหตุสัพพทา